เวลาที่ตั้งใจเขียนรายงานมากๆเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายได้เกรดออกมาเกรด C เนี่ยทำยังไงกันนะ BossKerati ครับยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าวนะครับ อี พี ที่ หนึ่งหนึ่งแปด เรื่องแรกที่สมัยวันนี้นะครับ ชื่อว่ายอมแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่าได้เกรด C เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดสอง โหย้อนไปหลายปีมากเลย มีชายคนหนึงนะครับที่เขาชื่อว่าเกรกอรีวัตสันนะครับเขาก็เรียนในมหาวิทยาลัยเท็กซัสเนี่ยนะครับเขาก็เรียนวิชา government หรือว่าวิชารัฐบาลเนี่ยแหละ ตอนนั้นเขาก็อายุ สิบเก้า ปีนะครับ แล้วเขาก็ต้องทำรายงานชิ้นหนึ่งส่งอาจารย์ เรื่องมีว่าในขณะที่เขากำลัง research หัวข้อที่จะเอามาส่งอาจารย์เนี่ยเขาก็ไปค้นในห้องสมุดใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ค้นค้นดึงหนังสือออกมาเล่มหนึ่ง ซึ่งหนึ่งในบทของหนังสือเล่มนั้นนะครับมันรวบรวมกฎรัฐธรรมนูญทั้งหมดที่ถูกส่งจากสมาชิกรัฐสภาแต่ว่าไม่ผ่านสภานิติบัญญัติเป็นเพราะว่าสมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นด้วยกฎหมายข้อนี้นะครับฟังแล้วงงใช่ไหมโอเคเดี๋ยวอธิบายเป็นภาษาคนแล้วกันต้องอธิบายก่อนว่าคำว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยแปลว่าอะไรรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันคือกฎหมายสูงสุดของรัฐหนึ่งหรือประเทศหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ข้อหรอกนะครับแต่จะเป็นกฎหมายสูงสุดเลยซึ่งไม่มีอะไรสามารถไปล้มกฎหมายข้อนี้ได้ซึ่งไอ้กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเขียนกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วนะครับแบบเก่ามากๆแล้วก็ไม่ค่อยมีใครไปแก้ไขอะไรมันเพราะว่ามันแบบมันไม่มีอะไรต้องแก้มันแบบมันเก่ามากแต่ถามว่าถ้าอยากจะแก้แก้ได้ไหมแก้ได้นะครับโดยที่สมาชิกในรัฐสภาเนี่ยหรือว่าที่เราเห็นกันแบบว่าเป็นห้องใหญ่ๆแล้วก็มีคนใส่สูทเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งหน้าตาดูเหมือนนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยนะคือเนี่ยเขาเรียกว่ารัฐสภาซึ่งก็จะประกอบไปด้วยหลายๆคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตเนี่ยครับแล้วการจะแก้รัฐธรรมนูญหรือว่ากฎหมายสูงสุดของอเมริกาเนี่ยคือเกือบทั้งหมดเนี่ยต้องเห็นชอบนะครับว่าโอเคเราจะแก้ไขสิ่งนี้ด้วยกันนะซึ่งการเห็นชอบเนี่ยมันยากมากเพราะมันอาศัยของคนเกือบทั้งประเทศนะครับมาร่วมโหวตกันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกฎอยู่หลายข้อนะครับซึ่งมันไม่ผ่านเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยมันก็เลยไม่ผ่านใช่ไหมนายเกรกอรีวัตสันคนนี้เขาก็ไปอ่านไอ้บทเนี้ยในหนังสือเล่มนี้ซึ่งมันก็ประกอบไปด้วยทุกกฎหมายที่ไม่ผ่านนะครับแต่มีกฎข้อหนึ่งครับซึ่งมันกระโดดใส่หน้าเขาเลยมันไม่ใช่แบบกระโดดใส่หน้าอย่างนั้นนะแต่หมายถึงแบบว่ามันแบบมันชัดเจนกับเขามากเลยว่าเฮ้ยทำไมกฎข้อนี้ถึงไม่ผ่านวะนะครับกฎข้อนี้เนี่ยมีอยู่ว่าสมาชิกผู้แทนสภาหรือว่าคนในกฎหมายต่างๆเนี่ยนะครับห้ามเพิ่มเงินเดือนให้กับตัวเองนะครับหรือคนในตำแหน่งตัวเองหรือรอบๆตัวเองเนี่ยจนกว่าจะผ่านยุคสมัยของรัฐบาลชุดนั้นไปแล้วหมายความว่าถ้าเกิดสมมติผมเป็นนายกเนี่ยผมไม่สามารถเพิ่มเงินเดือนให้กับตำแหน่งนายกได้นะครับผม
Oh. Oh. Uh-oh. Ooh.
Oh yeah?
สามารถเพิ่มได้นะแต่ว่ามันจะไปมีผลในการเลือกตั้งครั้งต่อไปอย่างเงี้ยเออมันก็ make sense ใช่ไหมแบบไม่งั้นมันก็จะมีการโกงกินกันแบบว่าเออฉันเพิ่มเงินให้ตัวเองเยอะๆได้ใช่ไหมครับนายเกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกฎข้อนี้มันควรจะผ่านปะวะเขาก็เลยเริ่มเขียนรายงานส่งอาจารย์ครับโดยรายงานเนี้ยบทข้อสุดทั้งหมดเนี่ยสรุปว่ากฎหมายข้อนี้มันสามารถผ่านได้นะเพราะว่าคนที่เขาร่างสิ่งนี้เอาไว้อะมันไม่มีวันที่หมดอายุความถึงแม้คนที่ร่างตายไปแล้วก็นะครับแต่ว่าสิ่งนี้มันสามารถเกิดขึ้นจริงได้ถ้าเกิดทุกคนในรัฐเนี่ยร่วมกันโหวตนะครับเขาก็เลยเอาไปส่งอาจารย์ไงอาจารย์ก็รับมาเฮ้ยโอ้ไม่ไร้สาระว่ะเธอเอา
Yeah.
C ไปก็แล้วกันเฮ้ยอาจารย์ให้ผม
What?
C ได้ยังไงอันนี้มันมันเจ๋งมากเลยนะครับมันเป็นเรื่องจริงนะไม่เธอไม่เข้าใจมันเป็นเรื่องไร้สาระมันไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นจริงได้และฉันไม่เชื่อด้วยว่าสิ่งนี้มันไม่มีวันหมดอายุความมันผ่านมาตั้งสองร้อยกว่าปีแล้วนะมันหมดอายุความแน่ๆแหละเกเกอรี่ฮะยื่นรายงานคืนไปให้นะครับพร้อมเกรด C ตัวโตเกเกอรี่ก็เฮ้ยได้ยังไง ไม่ มันไม่ใช่ C ฉันตั้งใจมาก ฉันรู้สึกว่าเกรดนี้มันต้องเป็น A เท่านั้น หลังจากนั้นนะครับ เกรกอรี่เขาก็เรียนเรียนเรียนต่อมาจนเรียนจบในมหาวิทยาลัยนี้ได้แหละ แต่ว่าระหว่างทางนะครับเขาก็แบบเล่ตามทุกรัฐนะครับ ตามนักการเมืองต่างๆ ทั้งหลายนะครับ ไปโน้มน้าวทุกคนดีกว่า เพื่อให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ผมอธิบายแบบสั้นๆนะจริงๆมันลึกกว่านี้เยอะ แต่เอามาว่าเขาก็ไปโน้มน้าวทุกคนเนี่ยจนทุกคนเนี่ยร่วมกันโหวตทำให้ตอนนี้นะครับในรัฐธรรมนูญที่อเมริกานะครับมีการเขียนกฎข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ขึ้นมาแล้ว ก็คือกฎสิ่งนั้นที่ผมเล่าไปทั้งหมดเนี่ยเรื่องนี้แสดงให้เห็นเลยนะว่าแบบคนคนหนึ่งที่เขามีความพยายามจะทำอะไรบางอย่างอ่ะเขาสามารถทำอะไรก็ได้นะแม้แต่สิ่งที่แบบมันต้องใช้ความช่วยเหลือจากคนทั้งประเทศ เพื่อจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับตบมือเลยนะครับเอาการ์ดคิดได้ไงวะใบหนึ่งและหลังจากที่กฎในรัฐธรรมนูญข้อนี้ผ่านนะครับเขาก็แบบเอ้ยดีใจมากอะแบบว่ามันผ่านจริงๆเขาก็เลยกลับมาที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสใช่ไหมแล้วก็ก็มาหาอาจารย์คนนี้บอกว่าเฮ้ยคุณเห็นไหมมันเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกจริงด้วย คุณต้องแก้เกรดให้ผมเลยนะ ซึ่งมันผ่านมาหลายสิบปีเลยเว้ยอาจารย์ก็แบบฮะนี่ฉันจะจำเธอไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยอาจารย์เขาไม่มีทางเลือกนะเขาก็แบบเออไอ้นี่แม่งแน่จริงว่ะทำเรื่องไปยังออฟฟิศของมหาลัยเพื่อจะเปลี่ยนเกรดนะครับแต่ปรากฏว่าเวลามันผ่านไปนานมากแล้วอะนิสิตคนนี้เขาจบไปจนแบบแก่เหงาเหงือกแล้วว่าดูรูปได้นะครับเกรกอรี่ก็เลยออกมาบอกว่าเนี่ยจากประสบการณ์ของผมนะครับผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงเกรดตัวเองในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันยากกว่าการเปลี่ยนกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำ
Huh?
เออเขาก็ตลกของเขาอะนะครับแต่ผลสุดท้ายแล้วอะมหาลัยเขาก็เปลี่ยนเกรดให้คนนี้จริงๆนะครับกลายเป็น A บวกโอ้โห เยี่ยมความพยายามระดับนี้นี่มันสุดยอดเรื่องต่อไปครับชื่อว่ารับจ้างอุ้มมือที่สามใครเคยมีปัญหาแบบมีแฟนและแฟนไปมีกิ๊กบ้างไหมครับแบบไปคบซ้อนหรือคุยซ้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีปัญหานี้เหมือนกันมันก็เลยมีบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับก่อตั้งขึ้นมาชื่อว่า
Oh my!
Ginza Ladies หนึ่งทำไมต้องหนึ่งวะจะมี Ginza Ladies สองหรือเปล่าคือธุรกิจเนี่ยนะครับมันมันเหมือนจะง่ายแต่ก็ยากในเวลาเดียวกันแต่โมเดลมันง่ายมากคือว่าถ้าคุณจับได้ว่าแฟนคุณมีกิ๊กใช่ไหมคุณก็สามารถจ้างสาวๆหรือหนุ่มๆมาจากบริษัทนี้ได้เพื่อไปปลอมตัวให้เป็นเพื่อนปลอมของกิ๊กอีกทีหนึ่งงงไหมอ่ะเอาใหม่คือสมมุติว่าผมมีแฟนนะครับแล้วแฟนผมอ่ะชื่อว่านาง A แล้วนาง A เนี่ยไปมีกิ๊กที่ชื่อว่านาย B เออแล้วผมก็ไม่อยากจะบอกนาง A ซึ่งเป็นแฟนผมเนี่ยว่าเอ้ยผมจับได้นะเดี๋ยวเขาจะแบบเลิกกับผมหรือเขาจะหาว่าผมไม่ไว้ใจเขาอะไรประมาณนี้นะครับสิ่งที่ผมทำก็เลยผมจะเอาเงินเนี่ยไปจ้างบริษัทกินซ่าเลดี้สหนึ่งเนี่ยเพื่อหาผู้หญิงมาคนหนึ่งซึ่งเขาคนนี้ก็จะเป็นนักสืบนะครับแล้วก็จะไปสืบมาว่าเฮ้ยไอ้นาย
Uh-oh.
B เนี่ยใช้ชีวิตยังไงบ้างปกติชอบเล่นกีฬาหรือทำงานอดิเรกอะไรแล้วก็แทรกซึมเข้าไปในชีวิตนาย B นะครับเออแทรกซึมเข้าไปจนกลายเป็นเพื่อนใหม่แล้วก็พยายามจะแบบชักจูงให้นาย
Oh no!
B เนี่ยเลิกมายุ่งกับนางสาว A ซึ่งเป็นแฟนผมเงี้ยเออโหธุรกิจมันซับซ้อนไหมซึ่งธุรกิจนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะแนบเนียนมากเพราะว่าธุรกิจเขาเป็นธุรกิจนักสืบมาก่อนนะครับเขาก็จะแบบว่าไปสืบชีวิตของนาย B เนี่ยเต็มที่เลยแล้วถ้าเกิดเจอว่านาย B เนี่ยไม่มีงานอดิเรกนะครับแบบไม่ได้ออกไปฟิตเนสหรือไปดูหนังอะไรบ่อยๆนะครับเขาก็สามารถที่จะแบบส่งคูปองกิจกรรมฟรีต่างๆไปให้นาย B เนี่ยเพื่อให้นาย B ออกมาในโลกภายนอกแล้วก็มาเจอกับนักสืบตัวปลอมซึ่งจะปลอมมาเป็นเพื่อนใหม่ของเขาเนี่ยเออทำไมโลกนี้มันน่ากลัวอย่างนี้วะเพื่อนใหม่ยังไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนจริงหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากที่เราจ้างนักสืบคนนี้นะครับให้เขาตีสนิทนาย บี แล้วก็ให้นาย บี เนี่ยเลิกยุ่งกับแฟนเราได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะค่อยๆ ดึงนาย บี เนี่ยออกไปจากชีวิตของแฟนเรานะครับแต่ว่าธุรกิจนี้เขาก็บอกนะครับว่าเขาก็ไม่ได้การันตีนะว่าแฟนของเราเนี่ยจะกลับมาคบเราหรือเปล่า อันนี้อยู่ที่ความสามารถของคุณเองแล้วแหละก็จริงอะแล้วถามว่ามันจะจีรังหรือเปล่านะครับสุดท้ายแล้วไอ้นาย บี เนี่ยมันก็ต้องเลิกคุยกับไอ้นักสืบคนนี้ป่ะเพราะนักสืบคนนี้มันเป็นตัวปลอมแล้วสุดท้ายแล้วก็อาจจะกลับมายุ่งกับแฟนเราอีกก็ได้ถูกไหมครับอันเนี้ยขึ้นอยู่กับกระเป๋าตังค์ของทุกคนแล้วครับเพราะว่าธุรกิจเนี่ยครับเขาจ้างเป็นรายวันนะครับหมายความว่าคุณสามารถซื้อเป็นแพ็กเกจได้แพ็กเกจสามสิบวันนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทแล้วก็แพ็กเกจสองร้อยสี่สิบวันนะครับอยู่ที่สองล้านห้าแสนบาทเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรวยจริงๆอ่ะก็สามารถแบบจ้างไอ้นักสืบคนนี้ให้มันแบบไอ้คบกับนายบีให้มันแบบอยู่กันไปยาวๆเลยเพื่อไม่ให้มันมายุ่งกับแฟนเราได้นะครับสมมุติว่าเราแบบดันห่วยอีกอ่ะสุดท้ายแล้วแฟนเราก็ไม่ชอบเราก็ไปมีกิ๊กเพิ่มอีกแล้วก็ไม่มีปัญหาครับก็ใช้สองล้านห้าแสนบาทเนี่ยจ้างนักสืบเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายแล้วแฟนเราอาจจะเหงาตายก็ได้นะครับบอกอะไรว่ากูจะมีกิ๊กมีไม่ได้สักทีนึงมันหายไปไหนหมดเนี่ยเป็นไปได้ปะวะเออนอกจากรวยแล้วยังต้องบ้าต้องก็ต้องโง่ในเวลาเดียวกันด้วยนะพูดถึงสาวๆแล้วนะครับเรื่องสุดท้ายในเกี่ยวกับสาวๆเลยชื่อว่าวิธีเลือกสีลิปสติกให้เข้ากับหน้าคือสาวๆเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีลิปสติกหลายสีมากมายให้เลือกสรรเลือกซื้อใช่ไหมแล้วก็จะมีปัญหาว่าเฮ้ยแล้วฉันต้องเลือกสีไหนให้มันเข้ากับลุคของหน้าฉันดีเนี่ยตอนนี้ฉันอยากจะดู natural อยากได้ลุคแบบว่านูดรายการทีวีโชว์หนึ่งครับในค่าย เอ็น บี ซี นะที่ชื่อว่า The Doctor ที วี Show นะเขาก็ออกมาแล้วก็มามีหมอในรายการอะไรเนี่ยแล้วก็ออกมาพูดว่าวิธีการเลือกสีให้มันธรรมชาติที่สุดสำหรับคุณน่ะก็คือให้ดูตรงนี้เลยตรงนี้ไหนวะหัวนมครับเฮ้ยมันทะลึ่งหรือมันยังไงนะคือไม่ใช่หมอเขาบอกว่าสีหัวนมเนี่ยมันเป็นสีที่ธรรมชาติมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเข้ากับใบหน้าเราโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องแบบไปหาสีม่วงสีอะไรแปลกๆที่มันไม่อยู่ในธรรมชาติมันจะไม่เข้ากับใบหน้าเราเออเขาก็มีเหตุผลของเขาเหมือนกันนะแต่จริงๆผมก็สงสัยนะว่าเฮ้ยหัวนมคนปกติเนี่ยมันจะคล้ำกว่าหรือมันจะสว่างกว่าริมฝีปากของคนทั่วไปใช่ไหมผมก็คิดเอาเองว่ามันน่าจะสว่างกว่าใช่ไหมปรากฏว่าไม่ใช่เว้ยพอผมไป search อ่านตามฟอรัมนะครับทุกคนก็จะงงว่าพี่บอสไป search ในฟอรัมไหนคะโอเคผมไป search ในฟอรัมของเว็บต่างชาตินะครับเขาจะมีฟอรัมพวกแบบเขาเรียกว่าฟอรัมอะไรวะฟอรัมทำนม ฟอรัมทำนมแล้วก็และไอ้ฟอรัมพวกนี้มันก็จะมีหลายกระทู้นะครับหลายกระทู้ผมไม่ได้เป็นคนประหลาดกันนะเออเอาไว้ว่ามันก็มีมีหลายกระทู้เนี่ยแล้วหนึ่งในกระทู้นั้นน่ะเขาก็มาคุยกันว่าสีหัวนมของเธอกับสีริมฝีปากของเธอมันตรงกันหรือเปล่าปรากฏว่าก็มีหลายคนมาตอบนะครับแล้วบางคนก็ตอบว่าอ๋อสีมันคล้ำกว่าแล้วบางคนก็ตอบว่าสีมันสว่างกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็สรุปได้ว่าสีของแต่ละคนเนี่ยมันจะต่างกันนะครับและดูมีสาระก็สาวๆคนไหนอยากจะลองนะครับก็ลองได้นะครับไปลองแบบทาดูดูว่ามันเข้ากับใบหน้าเรามากขึ้นหรือเปล่าแต่อาจจะมีปัญหานิดหน่อยตรงตรงการเลือกสีนะครับเพราะว่าหมอลินเซ่โบรดอนนะครับณนิวยอร์กเขาบอกว่าหัวนมของคนเรานะครับสีมันจะไม่เหมือนกันตลอดเวลานะครับมันก็อยู่ที่ว่าช่วงนั้นนะเรามีการเสียดสีกับเสื้อผ้ามากน้อยแค่ไหนหรือว่าโดนแสงแดดหรืออะไรต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับผิวหนังเราได้เนี่ยเพราะฉะนั้นสีมันจะไม่เหมือนกันตลอดนะก็ต้องอาจจะซื้อไว้หลายเฉดหน่อย โอ้ยข่าวอะไรวะเนี่ย ก็ขอจบรายการบอสอ่านข่าว อี พี ที่ หนึ่งหนึ่งแปด ไว้เพียงเท่านี้แล้วก็แล้วกันนะครับ คิดว่าสีลิปสติกที่ผู้หญิงทุกคนควรใช้เนี่ยควรเป็นสีเดียวกับหัวนมตัวเองหรือเปล่านะครับ และคิดว่าการจ้างคนเนี่ยเพื่อไปดึงมือที่ สาม ออกจากชีวิตแฟนเราเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่มันจีรังไหม หรือว่าเคยทำอะไรมากที่สุดครับเพื่อที่จะให้อาจารย์นั้นน่ะเปลี่ยนเกรดของเรา คิดยังไงนะครับก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างตอนนี้เลยนะครับ และเหมือนเดิมครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับขอคุณที่กดแชร์ like subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับสำหรับใครที่กดปุ่ม subscribe แล้วแต่ยังไม่กดปุ่มกริ่งเลยนะครับกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆด้วยข้างๆปุ่ม subscribe เลยจะได้รู้เป็นคนแรกเลยเมื่อผมโพสต์คลิปใหม่ๆนะครับแล้วดูเจอกันในคลิปต่อไปครับแล้วเจอกัน
Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn, turn up, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, shot it whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn.